ชาดกคือเรื่องราวหรือชีวประวัติในอดีตชาติของพระพุทธเจ้า สมัยที่พระองค์เป็นพระโพธิสัตว์บำเพ็ญบารมีอยู่ ว่าทรงเคยเกิดเป็นมนุษย์บ้างเป็นสัตว์บ้าง พระองค์ทรงนำมาเล่าและสอนพระสงฆ์ในโอกาสต่างๆ ชาดกเป็นเรื่องเล่าคล้ายนิทาน บางครั้งจึงเรียกว่านิทานชาดก เป็นการสอนอย่างเล่านิทาน เหมาะกับผู้ฟังทุกระดับ ชาดกว่าด้วยการใคร่ครวญก่อนแล้วทำ อรรถกถา โสมนัสสชาดก ครั้งพุทธกาลเมื่อพระพุทธเจ้าประทับอยู่ณพระวิหารเชตวันเมืองสาวัตถี ครั้งนี้ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งที่เหล่าพระภิกษุพุทธสาวกได้นำเอาเรื่องที่พระเทวทัตพยายามจะปลงพระชนม์พระศาสดามาสนทนากันในโรงธรรมสภา เมื่อพระศาสดาเสด็จมาได้ทรงสดับถ้อยคำนั้น พระองค์ตรัสว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ไม่ใช่แต่ในบัดนี้เท่านั้น แม้ในกาลก่อนเทวทัตก็ได้พยายามแล้วเหมือนกัน แล้วพระองค์จึงทรงนำเอาเรื่องในอดีตมาแสดง ดังนี้ ในอดีตกาลมีพระราชาทรงพระนามว่าเรณุราช เสวยราชสมบัติอยู่ในอุตรปัญจาลนครแคว้นกุรุ ในป่าหิมพานต์อันกว้างใหญ่ไพศาลและอุดมสมบูรณ์ มีพระดาบสชื่อมหารักขิตะ ที่มีดาบส500เป็นบริวาร วันหนึ่ง มหารักขิตะดาบสพาบริวารทั้ง500ออกจากป่าหิมพานต์ไปสู่ดินแดนของมนุษย์ เพื่อรับรสชาติอาหารเค็มบ้างเปรี้ยวบ้าง จากที่ฉันแต่พืชพันธุ์ในป่ามานาน เมื่อจาริกไปถึงอุตรปัญจาลนคร ก็ได้พากันไปพำนักอยู่ที่ป่าที่เป็นพระราชอุทยานของพระเจ้าเรณุราช พอวันรุ่งขึ้น พระดาบสทั้งหมดก็ได้เข้าไปบิณฑบาตในพระนคร เมื่อไปถึงประตูพระราชนิเวศ พระเจ้าเรณุราชได้ทอดพระเนตรเห็นอิริยาบถอันน่าเลื่อมใสของเหล่าพระดาบส จึงนิมนต์พระดาบสทั้งหมดมานั่งณท้องพระโรงอันงดงามวิจิตรการตา ถวายภัตตาหารอันประณีต แล้วนิมนต์พระดาบสทั้งหมดอยู่จำพรรษาที่ป่าราชอุทยานจนสิ้นฤดูฝน เมื่อมหารักขิตะดาบสรับคำ พระราชาได้เสด็จไปทอดพระเนตรสถานที่ในป่าราชอุทยาน มีรับสั่งให้สร้างอาสมสถานแก่เหล่าพระดาบส พร้อมพระราชทานเครื่องบรรพชิตบริขาร จากนั้นพระราชาก็ให้ราชบุรุษนิมนต์เหล่าพระดาบสไปรับภัตตาหารในพระราชนิเวศทุกวันจนหมดฤดูฝน เมื่อถึงเวลาอันควร มหารักขิตะนำพระดาบสทั้งหมดไปถวายบังคมเพื่อลากลับป่าหิมพานต์ พระราชาพระราชทานอนุญาตและสักการะเหล่าพระดาบส ขบวนของพระดาบสเดินทางออกจากป่าราชอุทยานเลียบไปตามฝั่งแม่น้ำ ระหว่างทางที่แวะพักบนเนินหญ้าแพรกใต้ร่มไม้อันร่มรื่นนั้น เหล่าพระดาบสก็ได้พูดคุยกันว่า น่าเสียดายที่พระราชาไม่มีพระโอรสสืบต่อราชบัลลังก์ เมื่อมหารักขิตดาบสได้ยิน จึงตรวจดูด้วยญาณว่าพระราชาจะมีพระโอรสหรือไม่หนอ ก็ทราบว่าจะมี มหารักขิตดาบสจึงได้พูดขึ้นมาว่า ดูก่อนท่านผู้เจริญทั้งหลาย พวกท่านอย่าคิดวิตกไปเลย วันนี้เวลาใกล้รุ่ง เทพบุตรองค์หนึ่งจะจุติลงมาถือปฏิสนธิในพระครรภ์พระอัครมเหสี ซึ่งในกลุ่มพระดาบสที่นั่งฟังอยู่นั้น ยังมีพระดาบสโกงผู้ยังมีกิเลสหนารูปหนึ่งที่เมื่อได้ยินดังนั้นก็คิดจะหาทางใช้สิ่งที่รู้นี้อวยประโยชน์แก่ตนเอง ครั้นเมื่อถึงเวลาออกเดินทางต่อ พระดาบสโกงก็แกล้งไม่สบาย ไม่มีแรงจะลุกขึ้น ขอนอนพักก่อน ถึงแม้มหารักขิตดาบสจะรู้ว่าพระดาบสบริวารของตนแกล้งทำไม่สบาย แต่มหารักขิตดาบสก็กล่าวว่า ถ้าท่านมีแรงพอจะลุกได้แล้ว ก็ให้เดินทางตามไปภายหลัง แล้วมหารักขิตดาบสก็พาเหล่าพระดาบสทั้งหมดเดินทางกลับไปสู่ป่าหิมพานต์ ฝ่ายพระดาบสโกงรีบเดินทางย้อนกลับไปในพระนครโดยเร็ว แล้วไปยืนอยู่ที่ประตูพระราชนิเวศ บอกกับคนเฝ้าประตูว่าตนเป็นดาบสอุปถากของท่านมหารักขิตดาบส มาขอเข้าเฝ้าพระราชา เพราะมีเรื่องสำคัญจะกราบทูล เมื่อได้เข้าเฝ้าพระราชาบนปราสาทแล้ว พระราชาตรัสถามว่า พระดาบสทั้งหลายสบายดีหรือ เจ็บไข้หรือต้องการสิ่งใดบ้าง พระคุณเจ้ารีบด่วนกลับมาเพราะเหตุอันใด พระดาบสโกงรีบถวายพระพรแล้วกราบทูลว่า ถวายพระพรมหาบพิตร พระดาบสทุกรูปสบายดี ไม่ได้ต้องการสิ่งใด ที่อาตมากลับมานี้ เพราะว่าได้ตรวจดูด้วยตาทิพย์ เห็นว่าจะมีเทพบุตรผู้มีมหิทธิฤทธิ์จุติมาบังเกิดในพระครรภ์แห่งพระนางสุธรรมาอัครมเหสี อาตมาเป็นห่วง เกรงว่าจะมีคนอิจฉาปองร้ายพระนาง จนทำให้พระโอรสนั้นไม่ได้ประสูติออกมา จึงรีบมาแจ้งแก่พระองค์ให้ทรงทราบ เมื่อได้แจ้งแล้ว อาตมาก็ขอถวายพระพรลา พระเจ้าเรณุราชได้ทรงสดับดังนั้นก็ทรงโสมนัสยิ่งนัก มีพระหฤทัยเลื่อมใสจึงรีบตรัสว่า ข้าแต่ท่านผู้เจริญ พระคุณเจ้ายังไปไม่ได้ แล้วพระองค์ก็มีรับสั่งให้สร้างอาสมสถานให้แก่พระดาบสโกงในพระราชอุทยานใกล้ๆกับพระราชนิเวศ พระดาบสโกงนั้นได้รับแต่งตั้งให้เป็นกุลุปกะ หรือพระดาบสประจำตระกูล มีนามว่าทิพจักษุดาบส หรือดาบสผู้มีตาทิพย์ เวลาผ่านไป พระอัครมเหสีได้ประสูติพระโอรสน้อย ผู้มีบุญญลักษณะครบถ้วนงดงาม เหล่าพระประยุรญาติขนานพระนามว่าโสมนัสกุมาร ฝ่ายพระดาบสโกง เมื่ออยู่ในอาสมก็ไม่ได้อยู่เฉยๆ เขาปลูกผักและผลไม้เต็มพื้นที่ไปหมด พอมีผลผลิตก็เก็บขายให้แก่ชาวบ้านร้านตลาดที่อยู่ในละแวกนั้น จนเก็บสะสมเงินได้เป็นจำนวนมาก เมื่อพระโอรสโสมนัสกุมารมีพระชันษาได้7 ปี พื้นที่แถบชายแดนของแคว้นกุรุก็เกิดมีการจราจล พระราชาจึงตรัสอ้อมๆกับพระโอรสว่าพระดาบสทิพจักษุนั้นเป็นผู้มีฝีมือ เพื่อหวังจะให้พระกุมารยอมรับนับถือพระดาบสเหมือนที่พระองค์เองนับถือเป็นอย่างมาก เย็นวันหนึ่ง พระโอรสโสมนัสกุมารเสด็จไปยังพระราชอุทยานอันเป็นที่อยู่ของทิพจักษุดาบส เมื่อได้ทอดพระเนตรเห็นพระดาบสกำลังรดน้ำผักอยู่ ก็ทรงนึกตำหนิในใจว่า ดาบสผู้นี้นุ่งห่มผ้ากาสาวะ แต่ไม่บำเพ็ญสมณธรรม มาถือหม้อน้ำรดผักแบบนี้ไม่สมควรแก่เพศของตน แล้วพระโอรสก็จงใจทักเพื่อให้พระดาบสได้อายว่า ดูก่อนคฤหบดีพ่อค้าผัก ท่านกำลังทำอะไรอยู่ โดยที่ไม่ได้ทรงไหว้พระดาบสนั้นเลย ทักเพียงเท่านี้ก็เสด็จกลับพระราชนิเวศ พระดาบสโกงนั้นสำเนียกรู้ทันทีว่าพระโอรสน้อยนี้คือศัตรูตัวฉกาจที่ควรรีบกำจัดซะแล้ว หลังจากนั้นไม่นาน เมื่อพระดาบสโกงรู้หมายกำหนดของพระราชาว่าจะเสด็จออกกระทำประทักษิณพระนคร แล้วจะเสด็จมาที่อาสมของตน ก่อนวันที่พระราชาจะเสด็จ1 วัน พระดาบสรื้อแผ่นหินที่ปูไว้อย่างสวยงามในบริเวณอาสมโยนไปกองรวมกันไว้ข้างหนึ่ง ทุบหม้อน้ำภาชนะในครัวแตกเละเทะ ฟันกิ่งไม้พืชผักที่ตนปลูกไว้ แล้วเกลี่ยเศษใบไม้กิ่งไม้ให้เรี่ยราดรอบบริเวณ ส่วนบนบรรณศาลาก็เอากิ่งไม้ใบไม้ หิน ดิน กรวดมาสาดให้เลอะเทอะเต็มไปหมด พอเช้าวันที่พระราชาเสด็จ พระดาบสก็เอาน้ำมันทาตัว เข้าไปนอนคลุมโปงอยู่บนที่นอน ประหนึ่งว่าตนนั้นได้รับความทุกข์ร้อนอย่างใหญ่หลวง เมื่อถึงกำหนดการ พระราชาทรงกระทำประทักษิณพระนครแล้ว ก็เสด็จไปเยี่ยมพระดาบสตามปกติ พระดาบสเมื่อเห็นพระราชาเสด็จขึ้นมาบนบรรณศาลา ก็แสดงอาการสั่นเทา ร้องไห้ หวาดกลัว เป็นที่น่าเวทนายิ่งนัก เมื่อพระราชาทอดพระเนตรเห็นดังนั้น จึงก้มลงไปลูบข้อเท้าพระดาบสด้วยความอ่อนโยน ตรัสถามว่า ใครมารังแกมาด่าท่านหรือ ทำไมท่านจึงเสียใจน้อยใจเศร้าโศกอยู่ พระดาบสโกงแกล้งถอนหายใจ แล้วค่อยๆลุกขึ้น พลางตีหน้าเศร้ากราบทูลว่า ขอถวายพระพรมหาบพิตร อาตมาภาพดีใจที่ได้เห็นพระองค์ อาตมาภาพเข้ามาอาศัยมหาบพิตรอยู่ก็ไม่ได้เบียดเบียนใคร แต่บัดนี้อาตมาภาพถูกพระราชโอรสของพระองค์เบียดเบียน ทอดพระเนตรเอาเถิด พระโอรสให้บริวารมารื้อทำลายข้าวของและต้นไม้ในอาสมของอาตมาภาพจนย่อยยับไปหมดแล้ว เพียงเพราะพระโอรสมาทอดพระเนตรเห็นอาตมาภาพเทน้ำรดกองไฟเพื่อบำเรอไฟตามลัทธิ หนำซ้ำพระโอรสยังหมิ่นอาตมาภาพว่าเป็นพราหมณ์คฤหบดี กราบทูลพลางพระดาบสก็ร้องไห้ไม่หยุด พระราชาได้ทรงสดับดังนั้นก็ทรงพระพิโรธพระโอรสเป็นอันมาก เพราะพระองค์เคยตรัสสอนพระโอรสให้นับถือทิพจักษุดาบสมาโดยตลอด แต่พระโอรสมาทำแบบนี้แสดงว่าไม่เชื่อฟังพระองค์เลย หมิ่นพระดาบสก็เสมือนหมิ่นพระองค์ด้วย พระราชามีรับสั่งให้เหล่านายทวารบาล พนักงานตำรวจดาบ และนายเพชฌฆาตทั้งหลาย เข้าไปภายในพระราชฐาน จับพระโอรสโสมนัสฆ่าแล้วตัดเอาศีรษะมาถวายพระองค์เดี๋ยวนั้นทันที ขณะที่พวกเพชฌฆาตทั้งหลายไปถึง พระโอรสน้อยประทับนั่งอยู่บนตักของพระนางสุธรรมาอัครมเหสี ด้วยบุญบารมีของพระโอรสน้อย พวกเพชฌฆาตไม่กล้าที่จะเข้าไปพรากพระโอรสลงมาจากตักพระมารดา แต่ก็ได้พากันกราบทูลว่า ข้าแต่พระขัตติโยรส พระองค์เป็นผู้ที่พระราชบิดาทรงตัดขาดแล้ว พระองค์ต้องโทษถึงประหารชีวิตพระเจ้าข้า พระนางสุธรรมาอัครมเหสีและพระโอรสตกพระทัยกับถ้อยคำของพวกเพชฌฆาตถึงกับกันแสงออกมา แต่พระโอรสน้อยก็ได้สติก่อน ลงมาจากตักพระมารดา ยกมือขึ้นประนมแล้วตรัสว่า ตัวเราอยากจะขอเฝ้าพระราชบิดาก่อน ว่ามีความผิดอะไร ขอท่านทั้งหลายจงพาเราไปเถิด พวกเพชฌฆาตใจอ่อนยวบ ไม่กล้าประหารชีวิตพระโอรส แต่ก็ได้เอาเชือกมัดมือจูงไปเฝ้าพระราชาเหมือนดั่งคนจูงวัวฉะนั้น ฝ่ายพระนางสุธรรมาพร้อมด้วยนางสนมกำนัลแวดล้อมด้วยบริวารทั้งหมดทั้งมวลพากันตามออกไปด้วยพลางกล่าวกันว่าพวกเราจะไม่ยอมให้สำเร็จโทษพระกุมารผู้ไม่มีความผิด ฝ่ายชาวพระนครที่เห็นเหตุการณ์ก็รีบทิ้งสิ่งที่กำลังทำพากันเดินตามไปอีกกลายเป็นขบวนใหญ่ เมื่อเพชฌฆาตนำพระโอรสไปถึงบรรณศาลาของพระดาบสโกง พระราชาเมื่อได้ทอดพระเนตรเห็นพระโอรสก็ทรงชี้หน้าตวาดว่าพระวัคคพรมยังต่ำนักเมื่อเทียบกับโทษของเจ้า ทิพจักษุดาบสทำกิจรดน้ำบำเรอไฟทั้งตอนเช้าและตอนเย็นเหตุไรเจ้าจึงเรียกทิพจักษุดาบสผู้สำรวมอินทรีย์ว่าเป็นพราหมณ์คฤหบดี ลำดับนั้นพระโอรสโสมนัสกุมารกราบทูลว่าขอเดชะพระอาญาไม่พ้นเกล้าเมื่อข้าพระพุทธเจ้าเรียกคฤหบดีแท้ๆด้วยคำพูดว่าคฤหบดีจะมีโทษผิดอะไรหรือ ในเมื่อกุลุปกะดาบสผู้นี้มีของเก็บไว้หลายอย่างทั้งผักผลไม้และเงินซึ่งไม่ต่างจากคฤหบดีโดยทั่วไปไม่เพียงแต่ปลูกไว้เท่านั้นยังทำรั้วคุ้มครองดูแลแสดงความเป็นเจ้าของอีกด้วยถ้าเสด็จพ่อไม่ทรงเชื่อโปรดมีรับสั่งให้ถามชาวบ้านร้านตลาดแถวนี้ดูเถิด ซึ่งเมื่อพระราชามีรับสั่งให้พวกราชบุรุษไปเรียกพ่อค้าแม่ค้าในละแวกนั้นมาซักถาม พวกพ่อค้าแม่ค้าก็พากันกราบทูลว่าขอเดชะเป็นความจริงพระพุทธเจ้าข้าพวกข้าพระพุทธเจ้าซื้อผักและผลไม้จากมือของพระดาบสรูปนี้จริง แล้วเมื่อพระโอรสโสมนัสตรัสสั่งให้พวกราชบุรุษเข้าไปค้นรอบๆบรรณศาลาของพระดาบส ก็พบกหาปณะห่อผ้าจำนวนมากหลายห่อซุกซ่อนอยู่ ซึ่งล้วนแต่เป็นเงินที่ได้จากการขายพืชผักทั้งนั้น พระราชาเมื่อทอดพระเนตรเห็นหลักฐานดังนั้นก็ทรงทราบว่าพระโอรสไม่ผิดแต่พระองค์เองที่มองคนผิดไปพระองค์ตรัสว่า ดูก่อนเจ้าโสมนัสกุมารเรื่องนี้เจ้าพูดถูกต้องพระดาบสผู้นี้เก็บสะสมของไว้ทั้งยังดูแลคุ้มครองไม่ต่างจากคฤหบดี แต่พระโอรสนั้นไม่ได้รู้สึกดีพระทัยที่พระราชบิดาทรงเห็นด้วยพระโอรสทรงดำริว่า เราควรจะเข้าป่าหิมพานต์แล้วบวชเสียยังจะดีกว่าอยู่กับพระราชบิดาที่โง่เขลาหูเบาปานนี้แล้วพระโอรสน้อยก็ยกมือขึ้นประนมหันไปทางมหาชนที่ตามมาดูเหตุการณ์อยู่รอบๆนั้นพลางตรัสให้ได้ยินโดยทั่วกันว่า มหาชนทั้งหลายที่มาประชุมกันณที่นี้ขอจงฟังข้าพเจ้า พระราชาผู้เป็นจอมประชาราษฎร์นี้เป็นคนพาล เมื่อได้ฟังคำของนักบวชทุศีลแล้วก็ตรัสสั่งให้ฆ่าเราโดยหาความผิดไม่ได้ เมื่อหันพระพักตร์มาทางพระราชบิดา พระโอรสตรัสว่า เมื่อรากยังเจริญงอกงามแผ่ไพศาลอยู่ ไม้ไผ่ที่แตกเป็นกอใหญ่แล้ว ก็ยากที่จะถอนให้หมดสิ้นไปได้ ข้าแต่พระราชบิดา เกล้ากระหม่อมฉันขอถวายบังคมพระยุคลบาท ขอพระราชทานพระบรมราชานุญาตออกบวชพระเจ้าข้า พระราชาตรัสว่า โสมนัสกุมารเอ๋ย เจ้าจงอดโทษให้แก่บิดาสักครั้งหนึ่งเถิด ถ้าเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นอีก เจ้าค่อยออกบวชตามอัธยาศัย ณ บัดนี้ เจ้าจงเสวยสมบัติอันไพบูลย์ จงเป็นพระราชาของชาวกุรุรัฐ อย่าบวชเลย เพราะการบวชเป็นทุกข์ ต้องมีชีวิตอยู่ด้วยการพึ่งคนอื่น พระโอรสกราบทูลว่า ขอเดชะ บรรดาโภคสมบัติของพระองค์ซึ่งมีอยู่ในราชธานีนี้ ไม่มีสิ่งไรที่ข้าพระพุทธเจ้าควรบริโภคใช้สอย เมื่อชาติก่อน ข้าพระพุทธเจ้าเคยรื่นรมอยู่ในเทวโลก ด้วยรูป เสียง กลิ่น รส และผัสสะทั้งหลาย ที่น่ารื่นรมใจยิ่งกว่านี้ กรรมที่บุคคลใดไม่พิจารณาให้ถี่ถ้วนแล้วทำลงไป ผลชั่วร้ายย่อมมีแก่บุคคลนั้น เหมือนความวิบัติแห่งยาแก้โรคฉะนั้น ส่วนกรรมที่บุคคลใดพิจารณาถี่ถ้วนก่อนทำลงไป ผลอันเจริญย่อมมีแก่บุคคลนั้น เหมือนความถึงพร้อมแห่งยาแก้โรคฉะนั้น คฤหัสถ์ผู้บริโภคกาม เป็นคนเกียจคร้าน ไม่ดี บรรพชิตไม่สำรวม ไม่งาม พระราชาไม่ทรงใคร่ครวญเสียก่อนแล้วทำลงไป ไม่ดี บัณฑิตมีความโกรธเป็นเจ้าเรือน ก็ไม่ดี ข้าแต่พระองค์ผู้เป็นอธิบดีแห่งทิศ กษัตริย์ทรงใคร่ครวญเสียก่อนแล้วจึงค่อยทำ พระเกียรติยศของพระราชาผู้ทรงใคร่ครวญเสียก่อนแล้วจึงทำลงไป ย่อมเจริญยิ่งยิ่งขึ้น อิสระชนควรพิจารณาเสียก่อนจึงลงอาชญา กรรมที่ทำด้วยความรีบร้อนย่อมเดือดร้อน เมื่อพวกเพชฌฆาตพากันไปจะฆ่าข้าพระพุทธเจ้า ผู้ที่กำลังนั่งอยู่บนตักแห่งพระราชมารดา ข้าพระพุทธเจ้าถึงความหวาดกลัวต่อมรณะภัยเหลือเกิน วันนี้ข้าพระพุทธเจ้าได้มีชีวิตอันเป็นที่รัก รอดพ้นจากการถูกประหารมาได้ จึงน้อมใจต่อการบวชเพียงอย่างเดียว เมื่อเห็นว่าไม่สามารถจะเปลี่ยนใจพระโอรสได้ พระราชาตรัสเรียกพระนางสุธรรมมาอัครมเหสีเข้ามาช่วยเกลี้ยกล่อมอีกคน แต่พระนางสุธรรมมากลับส่งเสริมพระโอรสเพื่อให้บวช โดยได้ตรัสว่า ดูก่อนพระลูกรัก เจ้าจงยินดีด้วยภิกขาจารยวัตรเถิด จงใคร่ครวญในธรรมทั้งหลาย จงละเว้นโทษแก่คนมิจฉาทิฏฐิ จงละเว้นโทษแก่สรรพสัตว์ นักบวชเมื่อวางแล้ว ย่อมเป็นผู้ไม่ถูกติเตียน ย่อมเข้าถึงพรหมสถาน พระราชาเมื่อได้ทรงสดับดังนั้นก็ตรัสว่า ดูก่อนสุธรรมาเทวี เธอพูดอะไร อัศจรรย์จริงหนอ เราได้รับทุกข์อยู่แล้ว เธอยังกลับเพิ่มทุกข์ให้อีก ฉันขอร้องให้เธอมาช่วยอ้อนวอนลูก เธอกลับสนับสนุนให้โสมนัสกุมารเกิดอุตสาหะยิ่งขึ้น พระนางสุธรรมาอัครมเหสีตรัสว่า หม่อมฉันไม่อาจห้ามไม่ให้พระโอรสเดินตามทางที่พระอริยเจ้าผู้หลุดพ้นแล้วจากกิเลสทั้งหลายเดิน เมื่อได้ทรงสดับดังนั้น พระโอรสโสมนัสกุมารถวายบังคมพระราชมารดาบิดาแล้วกราบทูลว่าถ้าหากว่าโทษผิดของข้าพระองค์มีอยู่แล้วไซร้ขอพระชนกชนนีได้โปรดทรงพระกรุณาอดโทษด้วย แล้วหันไปประนมมือไหว้ต่อมหาชน เสด็จลงจากบรรณศาลา บ่ายพระพักตร์ไปในทิศทางที่ป่าหิมพานต์ตั้งอยู่ มหาชนทั้งหลายเห็นดังนั้น ก็พากันเดินตามไปส่งเสด็จพระโอรสน้อยเข้าสู่ป่าหิมพานต์ และเมื่อกลับมาถึงเขตพระนครอีกครั้ง ก็พากันไปจับเอาพระดาบสโกงออกมาโบยตีจนถึงแก่ความตาย เมื่อพระโอรสโสมนัสกุมารเดินทางพ้นเขตแดนของมนุษย์เพื่อเข้าสู่ป่าหิมพานต์ เทพยดาทั้งหลายได้แปลงกายเป็นมนุษย์มานำทางพระโอรสน้อยข้ามขุนเขาทั้ง7ลูก ไปสู่บรรณศาลาที่วิสุกรรมเทพบุตรได้เนรมิตไว้รอพร้อมเครื่องบรรพชิตบริขาร พระโอรสน้อยได้บวชเป็นฤาษี เหล่าทวยเทพทั้งหลายก็ได้พากันมาอภิบาลพระดาบสน้อยจนมีอายุได้16ปี พระดาบสมุ่งมั่นบำเพ็ญเพียรจนได้อภิญญาและสมาบัติ เป็นผู้ไม่เสื่อมจากฌานตลอดอายุขัย เมื่อถึงแก่กาละก็ได้ไปบังเกิดในพรหมโลก พระบรมศาสดาครั้นทรงนำพระธรรมเทศนานี้มาแสดงจบแล้ว พระองค์ตรัสว่า ภิกษุทั้งหลาย แม้ในกาลก่อน เทวทัตก็พยายามฆ่าตถาคตอย่างนี้เหมือนกัน พระดาบสขี้โกหกในครั้งนั้น ได้มาเป็นพระเทวทัต พระนางสุธรรมาอัครมเหสี ได้มาเป็นพระนางสิริมหามายา มหารักขิตดาบส ได้มาเป็นพระสารีบุตร ส่วนโสมนัสกุมาร ได้เสวยพระชาติเป็นพระพุทธเจ้า